สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้น้องขิงจะมาระบายสีด้วย
อ่ารูปอะไรคะลูก
อาเรียลอาเรียลค่ะ
อ่าไหนดูสิคะ
นี่เป็นลูกอาเรียลนี่เป็นแม่อาเรียล
อ๋อ เรามีจานสีนะคะ จานสีน้ำนะคะ
อันใหญ่โตเลย
ข้างหลังคือน้องน้ำโมนะคะ
ไม่ต้อง
อันใหญ่โตเลยน้องน้ำขิงบอกนะคะ อ๋อ <laughs> อ่ะทีนี้เราจะเริ่มระบายสีเลย น้องน้ำโมเขาก็อยากระบายนะคะ <laughs> เราต้องคิดก่อนค่ะว่าเราจะให้ผมสีอะไร หางนางเงือกสีอะไร น้องน้ำโมร้องใหญ่เลยค่ะ
จากนั้นนะ เอาสีไหนก่อน
<laughs> เอาเลยค่ะ เราจะเอาสีอะไรลงก่อนคะลูก วิธีการลงจานสี
ชมพู
ชมพูก่อน เราต้องจุ่มน้ำก่อนใช่ไหมคะ นี่เห็นว่าเราเพิ่งแกะป้ายออกนะคะ มันเป็น กระดาษสีขาวๆนะคะ จุ่มน้ำแล้วก็จุ่มสีชมพูค่ะ ไม่ติดค่ะลูก เราต้องฝนมันค่ะ เราต้องฝนมันอย่างนี้เลย ลองดูสิคะ ระบายผมเหรอคะ
เฮ้ยจริงด้วยค่ะ
โอ้ <laughs> น้องน้ำโมเขา อยากจะเล่นด้วยนะคะ ตอนนี้พี่น้ำขิงก็ระบายสีผมสีชมพูแล้วนะคะ อ่า
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
โอ้โห เสียงน้ำโมอีกแล้ว น้องน้ำขิงจะถนัดซ้ายนะคะ
กับมันนี่
ก็มีการยกหนีน้องนโมนะคะ น้องนโมก็อยากระบายสีด้วยนะคะ แต่พี่สาวไม่ให้ระบายเลยนะคะ
ใช่ก็สีน้ำโต๊ะ
อ่า เสร็จแล้วนะคะ
ตอนนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> ตัดภาพมาที่น้องนโมค่ะ กำลังเมามันมาก หลังจากพี่น้ำขิง ระบายเสร็จนะคะ ระบายสีเสร็จแล้วน้องน้ำโมเมื่อกี้ก็กวนมากเลย ตอนนี้ก็ได้ระบายสมใจเขาแล้วนะคะ รูปของน้องน้ำโมค่ะ อ่ะ ทีนี้ของพี่น้ำขิงนะคะ ก็แม่ปามช่วย นิดนึงนะคะ แม่ปามก็ไม่เก่งเรื่องระบายสีนะคะ ก็ช่วยพี่น้ำขิงนิดนึงนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมือนะคะ กล้ามเนื้อมือ นะคะ อ่าน้องนโมเบื่อแล้ว <laughs> ไปแล้วนะคะ ยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามพี่น้ำขิงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะสำหรับวันนี้ภาพวาดระบายสีของน้องน้ำขิง ก็ พอดูได้สักนิดนึงนะคะ แม่บามก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ